สวัสดีครับ ดับเบิลยู พี พี ครับชายเดี่ยวสมบัตินี่ใส่สิบล้อมานี่ครับที่เทมาดูที่เทกัน อยู่ตรงนี้ยี่สิบรถครับ ยี่สิบรถก็จะประมาณนี้ โอ้เต็มเลย นี่ เต็มพอดี เนี่ยเทเป็นสองตอนครับเพราะว่าสิบล้อนี่เยอะเหมือนกัน ครบพอดี ครบพอดี นี่ครับเสร็จเรียบร้อยยี่สิบรถยี่สิบเที่ยว ประมาณนี้ครับ เป็นทรายครับเป็นทราย ผสมกับหน้าดิน แน่นแน่นดีเลยนะเนี่ย เอามาถมที่เนี่ย ปลูกผักน่าจะสวยดีนะเนี่ยดินดำหน้าดินสวย โอ้ปลูกบ้านอยู่ตรงนี้นี่บรรยากาศครับดู หลังเขา สวย สวยงามมาก อืม บรรยากาศดีครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าหวายครับเลี้ยงวัว เป็นเกษตรผสมผสานฝั่งโน้นครับ ครบแล้วครับยี่สิบเที่ยว ยี่สิบเที่ยวยี่สิบเที่ยว ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานใหม่ อ่าเป็นงาน ขุดลอกคลองครับ ว่าจะต้องกี่วันกี่เที่ยวกี่ อ่า ต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเสร็จเดี๋ยวไปดูกันครับ